สรุปราคาผักราคาขายส่งผักจากตลาดกลางสินค้าเกษตร ประจำวันที่ 3 ตุลาคม 2565 ราคากระชายซอยจากตลาดกลาง เมื่อวานสูงสุด 50 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด 50 บาทต่อกิโลกรัม ราคาทรงตัว ราคากระชายหัวจากตลาดกลาง เมื่อวานสูงสุด 30 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด 30 บาทต่อกิโลกรัม ราคาทรงตัว ราคากระเจี๊ยบเขียวจากตลาดกลาง เมื่อวานสูงสุด 20 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด 20 บาทต่อกิโลกรัม ราคาทรงตัว ราคากวางตุ้งใบจากตลาดกลาง เมื่อวานสูงสุด 25 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด 20 บาทต่อกิโลกรัม ราคาปรับลดลง 5 บาท ราคากวางตุ้งดอกจากตลาดกลาง เมื่อวานสูงสุด 35 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด 35 บาทต่อกิโลกรัม ราคาทรงตัว ราคากวางตุ้งไต้หวันจากตลาดกลาง เมื่อวานสูงสุด 35 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด 35 บาทต่อกิโลกรัม ราคาทรงตัว ราคากะหล่ำดอกจากตลาดกลาง เมื่อวานสูงสุด 50 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด 50 บาทต่อกิโลกรัม ราคาทรงตัว ราคากะหล่ำปลีขาวจากตลาดกลาง เมื่อวานสูงสุด 35 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด 35 บาทต่อกิโลกรัม ราคาทรงตัว ราคากะหล่ำปลีเขียวจากตลาดกลาง เมื่อวานสูงสุด 18 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด 18 บาทต่อกิโลกรัม ราคาทรงตัว ราคาข้าวโพดฝักอ่อนจากตลาดกลาง เมื่อวานสูงสุด 50 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด 50 บาทต่อกิโลกรัม ราคาทรงตัว ราคาข่าอ่อนจากตลาดกลาง เมื่อวานสูงสุด 30 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด 30 บาทต่อกิโลกรัม ราคาทรงตัว ราคาข่าแก่จากตลาดกลาง เมื่อวานสูงสุด 25 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด 25 บาทต่อกิโลกรัม ราคาทรงตัว ราคาขิงซอยจากตลาดกลาง เมื่อวานสูงสุด 30 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด 30 บาทต่อกิโลกรัม ราคาทรงตัว ราคาขิงแก่จากตลาดกลาง เมื่อวานสูงสุด 25 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด 25 บาทต่อกิโลกรัม ราคาทรงตัว ราคาขิงอ่อนจากตลาดกลาง เมื่อวานสูงสุด 60 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด 60 บาทต่อกิโลกรัม ราคาทรงตัว ราคาคะน้าต้นจากตลาดกลาง เมื่อวานสูงสุด 40 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด 40 บาทต่อกิโลกรัม ราคาทรงตัว ราคาคะน้ายอดจากตลาดกลาง เมื่อวานสูงสุด 40 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด 40 บาทต่อกิโลกรัม ราคาทรงตัว ราคาผักขึ้นฉ่ายจากตลาดกลาง เมื่อวานสูงสุด 150 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด 150 บาทต่อกิโลกรัม ราคาทรงตัว ราคาชะอมจากตลาดกลาง เมื่อวานสูงสุด 30 บาทต่อกรัม วันนี้สูงสุด 30 บาทต่อกรัม ราคาทรงตัว ราคากุ้ยช่ายดอกจากตลาดกลาง เมื่อวานสูงสุด 100 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด 100 บาทต่อกิโลกรัม ราคาทรงตัว ราคากุ้ยช่ายขาวจากตลาดกลาง เมื่อวานสูงสุด 150 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด 150 บาทต่อกิโลกรัม ราคาทรงตัว ราคาดอกหอมจากตลาดกลาง เมื่อวานสูงสุด 80 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด 80 บาทต่อกิโลกรัม ราคาทรงตัว ราคาดอกแคจากตลาดกลาง เมื่อวานสูงสุด 50 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด 50 บาทต่อกิโลกรัม ราคาทรงตัว ราคาต้นหอมจากตลาดกลาง เมื่อวานสูงสุด 100 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด 120 บาทต่อกิโลกรัม ราคาปรับขึ้น 20 บาท ราคาต้นตะไคร้จากตลาดกลาง เมื่อวานสูงสุด 25 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด 25 บาทต่อกิโลกรัม ราคาทรงตัว ราคาถั่วฝักยาวจากตลาดกลาง เมื่อวานสูงสุด 45 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด 45 บาทต่อกิโลกรัม ราคาทรงตัว ราคาถั่วพูจากตลาดกลาง เมื่อวานสูงสุด 70 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด 70 บาทต่อกิโลกรัม ราคาทรงตัว ราคาถั่วลันเตาจากตลาดกลาง เมื่อวานสูงสุด 120 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด 120 บาทต่อกิโลกรัม ราคาทรงตัว ราคาลูกน้ำเต้าจากตลาดกลาง เมื่อวานสูงสุด 12 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด 12 บาทต่อกิโลกรัม ราคาทรงตัว ราคาบวบงูจากตลาดกลาง เมื่อวานสูงสุด 20 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด 20 บาทต่อกิโลกรัม ราคาทรงตัว ราคาบวบหอมจากตลาดกลาง เมื่อวานสูงสุด 20 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด 20 บาทต่อกิโลกรัม ราคาทรงตัว ราคาบวบเหลี่ยมจากตลาดกลาง เมื่อวานสูงสุด 16 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด 16 บาทต่อกิโลกรัม ราคาทรงตัว ราคาผักกระเฉดมัด 10 กำใหญ่จากตลาดกลาง เมื่อวานสูงสุด 100 บาทต่อมัด วันนี้สูงสุด 100 บาทต่อมัด ราคาทรงตัว ราคาผักกาดขาวหรือลุ้ยแต่งผลจากตลาดกลาง เมื่อวานสูงสุด 40 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด 40 บาทต่อกิโลกรัม ราคาทรงตัว ราคาผักกาดขาวหรือลุ้ยไม่แต่งผลจากตลาดกลาง เมื่อวานสูงสุด 25 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด 25 บาทต่อกิโลกรัม ราคาทรงตัว ราคาผักกาดหอมจากตลาดกลาง เมื่อวานสูงสุด 50 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด 60 บาทต่อกิโลกรัม ราคาปรับขึ้น 10 บาท ราคาผักกาดเขียวปลีจากตลาดกลาง เมื่อวานสูงสุด 30 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด 30 บาทต่อกิโลกรัม ราคาทรงตัว ราคาผักชีฝรั่งจากตลาดกลาง เมื่อวานสูงสุด 60 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด 60 บาทต่อกิโลกรัม ราคาทรงตัว ราคาผักชีลาวจากตลาดกลาง เมื่อวานสูงสุด 60 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด 80 บาทต่อกิโลกรัม ราคาปรับขึ้น 20 บาท ราคาผักชีไทยจากตลาดกลาง เมื่อวานสูงสุด 180 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด 150 บาทต่อกิโลกรัม ราคาปรับลดลง 30 บาท ราคาผักบุ้งจีนจากตลาดกลาง เมื่อวานสูงสุด 30 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด 30 บาทต่อกิโลกรัม ราคาทรงตัว ราคาผักบุ้งไทยมัด 25 กรัมจากตลาดกลาง เมื่อวานสูงสุด 100 บาทต่อมัด วันนี้สูงสุด 100 บาทต่อมัด ราคาทรงตัว ราคาผักบุ้งนามัด 10 กรัมจากตลาดกลาง เมื่อวานสูงสุด 70 บาทต่อมัด วันนี้สูงสุด 70 บาทต่อมัด ราคาทรงตัว ราคาผักปลังจากตลาดกลาง เมื่อวานสูงสุด 30 บาทต่อกรัม วันนี้สูงสุด 30 บาทต่อกรัม ราคาทรงตัว ราคาดอกสลิดจากตลาดกลางเมื่อวานสูงสุด 80 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด 80 บาทต่อกิโลกรัม ราคาทรงตัว ราคาผักหวานบ้านจากตลาดกลางเมื่อวานสูงสุด 130 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด 130 บาทต่อกิโลกรัม ราคาทรงตัว ราคาผักหวานป่าจากตลาดกลางเมื่อวานสูงสุด 130 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด 130 บาทต่อกิโลกรัม ราคาทรงตัว ราคาพริกขี้หนูสวนหอมจากตลาดกลางเมื่อวานสูงสุด 180 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด 180 บาทต่อกิโลกรัม ราคาทรงตัว ราคาพริกจินดาเขียวจากตลาดกลางเมื่อวานสูงสุด 70 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด 70 บาทต่อกิโลกรัม ราคาทรงตัว ราคาพริกจินดาแดงจากตลาดกลางเมื่อวานสูงสุด 70 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด 70 บาทต่อกิโลกรัม ราคาทรงตัว ราคาพริกกะเหรี่ยงจากตลาดกลางเมื่อวานสูงสุด 120 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด 120 บาทต่อกิโลกรัม ราคาทรงตัว ราคาพริกซุปเปอร์ฮอตเขียวจากตลาดกลางเมื่อวานสูงสุด 55 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด 55 บาทต่อกิโลกรัม ราคาทรงตัว ราคาพริกซุปเปอร์ฮอตแดงจากตลาดกลางเมื่อวานสูงสุด 80 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด 80 บาทต่อกิโลกรัม ราคาทรงตัว ราคาพริกชี้ฟ้าเขียวสดดำจากตลาดกลางเมื่อวานสูงสุด 90 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด 90 บาทต่อกิโลกรัม ราคาทรงตัว ราคาพริกชี้ฟ้าแดงจากตลาดกลางเมื่อวานสูงสุด 70 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด 70 บาทต่อกิโลกรัม ราคาทรงตัว ราคาพริกยอดสนเขียวจากตลาดกลางเมื่อวานสูงสุด 50 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด 50 บาทต่อกิโลกรัม ราคาทรงตัว ราคาพริกยอดสนแดงจากตลาดกลางเมื่อวานสูงสุด 70 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด 70 บาทต่อกิโลกรัม ราคาทรงตัว ราคาพริกยำขาวจากตลาดกลางเมื่อวานสูงสุด 60 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด 60 บาทต่อกิโลกรัม ราคาทรงตัว ราคาพริกยำแดงจากตลาดกลางเมื่อวานสูงสุด 60 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด 60 บาทต่อกิโลกรัม ราคาทรงตัว ราคาพริกหยวกจากตลาดกลางเมื่อวานสูงสุด 40 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด 40 บาทต่อกิโลกรัม ราคาทรงตัว ราคาพริกเหลืองจากตลาดกลางเมื่อวานสูงสุด 160 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด 160 บาทต่อกิโลกรัม ราคาทรงตัว ราคาพริกไทยอ่อนจากตลาดกลางเมื่อวานสูงสุด 130 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด 130 บาทต่อกิโลกรัม ราคาทรงตัว ราคาฟักเขียวอ่อนจากตลาดกลางเมื่อวานสูงสุด 18 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด 18 บาทต่อกิโลกรัม ราคาทรงตัว ราคาฟักเขียวแก่จากตลาดกลางเมื่อวานสูงสุด 8 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด 8 บาทต่อกิโลกรัม ราคาทรงตัว ราคามะระขี้นกจากตลาดกลางเมื่อวานสูงสุด 30 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด 30 บาทต่อกิโลกรัม ราคาทรงตัว ราคามะระจีนจากตลาดกลางเมื่อวานสูงสุด 50 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด 50 บาทต่อกิโลกรัม ราคาทรงตัว ราคามะละกอดิบจากตลาดกลางเมื่อวานสูงสุด 14 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด 14 บาทต่อกิโลกรัม ราคาทรงตัว ราคามะเขือพวงเด็ดขั้วจากตลาดกลางเมื่อวานสูงสุด 90 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด 90 บาทต่อกิโลกรัม ราคาทรงตัว ราคามะเขือพวงไม่เด็ดขั้วจากตลาดกลาง เมื่อวานสูงสุด 70 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด 70 บาทต่อกิโลกรัม ราคาทรงตัว ราคามะเขือม่วงจากตลาดกลาง เมื่อวานสูงสุด 25 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด 25 บาทต่อกิโลกรัม ราคาทรงตัว ราคามะเขือยาวจากตลาดกลาง เมื่อวานสูงสุด 26 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด 26 บาทต่อกิโลกรัม ราคาทรงตัว ราคามะเขือลายจากตลาดกลาง เมื่อวานสูงสุด 30 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด 30 บาทต่อกิโลกรัม ราคาทรงตัว ราคามะเขือลิงจากตลาดกลาง เมื่อวานสูงสุด 30 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด 30 บาทต่อกิโลกรัม ราคาทรงตัว ราคามะเขือสดิ้งจากตลาดกลาง เมื่อวานสูงสุด 25 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด 25 บาทต่อกิโลกรัม ราคาทรงตัว ราคามะเขือไข่เต่าจากตลาดกลาง เมื่อวานสูงสุด 30 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด 30 บาทต่อกิโลกรัม ราคาทรงตัว ราคามะเขือเปราะจากตลาดกลาง เมื่อวานสูงสุด 32 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด 32 บาทต่อกิโลกรัม ราคาทรงตัว ราคามะเขือเหลืองจากตลาดกลาง เมื่อวานสูงสุด 35 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด 35 บาทต่อกิโลกรัม ราคาทรงตัว ราคารากผักชีจากตลาดกลาง เมื่อวานสูงสุด 150 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด 150 บาทต่อกิโลกรัม ราคาทรงตัว ราคาใบสะระแหน่จากตลาดกลาง เมื่อวานสูงสุด 120 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด 120 บาทต่อกิโลกรัม ราคาทรงตัว ราคาหน่อไม้ฝรั่งเกรด A จากตลาดกลาง เมื่อวานสูงสุด 160 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด 160 บาทต่อกิโลกรัม ราคาทรงตัว ราคาหน่อไม้ฝรั่งเกรด B จากตลาดกลาง เมื่อวานสูงสุด 140 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด 140 บาทต่อกิโลกรัม ราคาทรงตัว ราคาหน่อไม้ฝรั่งเกรด C จากตลาดกลาง เมื่อวานสูงสุด 120 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด 120 บาทต่อกิโลกรัม ราคาทรงตัว ราคาหน่อไม้ไผ่ตรงจากตลาดกลาง เมื่อวานสูงสุด 50 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด 50 บาทต่อกิโลกรัม ราคาทรงตัว ราคาหัวปลีจากตลาดกลาง เมื่อวานสูงสุด 15 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด 15 บาทต่อกิโลกรัม ราคาทรงตัว ราคาหัวไชเท้าจากตลาดกลาง เมื่อวานสูงสุด 25 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด 24 บาทต่อกิโลกรัม ราคาปรับลดลง 1 บาท ราคาเห็ดนางฟ้าภูฐานจากตลาดกลาง เมื่อวานสูงสุด 80 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด 80 บาทต่อกิโลกรัม ราคาทรงตัว ราคาเห็ดฟางเบอร์เล็กจากตลาดกลาง เมื่อวานสูงสุด 100 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด 100 บาทต่อกิโลกรัม ราคาทรงตัว ราคาเห็ดฟางเบอร์กลางจากตลาดกลาง เมื่อวานสูงสุด 120 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด 120 บาทต่อกิโลกรัม ราคาทรงตัว ราคาเห็ดฟางเบอร์ใหญ่จากตลาดกลาง เมื่อวานสูงสุด 150 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด 150 บาทต่อกิโลกรัม ราคาทรงตัว ราคาเห็ดหูหนูจากตลาดกลาง เมื่อวานสูงสุด 70 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด 70 บาทต่อกิโลกรัม ราคาทรงตัว ราคาแตงกวาเบอร์กลางจากตลาดกลาง เมื่อวานสูงสุด 26 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด 26 บาทต่อกิโลกรัม ราคาทรงตัว ราคาแตงกวาอ่อนจากตลาดกลาง เมื่อวานสูงสุด 25 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด 25 บาทต่อกิโลกรัม ราคาทรงตัว ราคาแตงร้านจากตลาดกลาง เมื่อวานสูงสุด 18 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด 18 บาทต่อกิโลกรัม ราคาทรงตัว ราคาแตงโมอ่อนจากตลาดกลาง เมื่อวานสูงสุด 15 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด 15 บาทต่อกิโลกรัม ราคาทรงตัว ราคาแตงไทยอ่อนจากตลาดกลาง เมื่อวานสูงสุด 20 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด 20 บาทต่อกิโลกรัม ราคาทรงตัว ราคาใบกะเพราจากตลาดกลาง เมื่อวานสูงสุด 60 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด 70 บาทต่อกิโลกรัม ราคาปรับขึ้น 10 บาท ราคาใบกุยช่ายเขียวจากตลาดกลาง เมื่อวานสูงสุด 60 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด 60 บาทต่อกิโลกรัม ราคาทรงตัว ราคาใบชะพลูจากตลาดกลาง เมื่อวานสูงสุด 30 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด 30 บาทต่อกิโลกรัม ราคาทรงตัว ราคาใบบัวบกจากตลาดกลาง เมื่อวานสูงสุด 30 บาทต่อกรัม วันนี้สูงสุด 30 บาทต่อกรัม ราคาทรงตัว ราคาใบมะกรูดจากตลาดกลาง เมื่อวานสูงสุด 50 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด 50 บาทต่อกิโลกรัม ราคาทรงตัว ราคาใบยี่หร่าจากตลาดกลาง เมื่อวานสูงสุด 30 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด 30 บาทต่อกิโลกรัม ราคาทรงตัว ราคาใบแมงลักจากตลาดกลาง เมื่อวานสูงสุด 60 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด 90 บาทต่อกิโลกรัม ราคาปรับขึ้น 30 บาท ราคาใบโหระพาจากตลาดกลาง เมื่อวานสูงสุด 70 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด 90 บาทต่อกิโลกรัม ราคาปรับขึ้น 20 บาท ราคากะหล่ำหัวใจจากตลาดกลาง เมื่อวานสูงสุด 35 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด 35 บาทต่อกิโลกรัม ราคาทรงตัว ราคากะหล่ำปลีม่วงจากตลาดกลาง เมื่อวานสูงสุด 40 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด 40 บาทต่อกิโลกรัม ราคาทรงตัว ราคาต้นกระเทียมจากตลาดกลาง เมื่อวานสูงสุด 120 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด 120 บาทต่อกิโลกรัม ราคาทรงตัว ราคาผักกาดหางหงส์จากตลาดกลาง เมื่อวานสูงสุด 35 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด 35 บาทต่อกิโลกรัม ราคาทรงตัว ราคาผักกาดแก้วจากตลาดกลาง เมื่อวานสูงสุด 70 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด 70 บาทต่อกิโลกรัม ราคาทรงตัว ราคาพริกหวานเขียวแดงเหลืองจากตลาดกลาง เมื่อวานสูงสุด 120 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด 120 บาทต่อกิโลกรัม ราคาทรงตัว ราคาฟักทองคางคกเบอร์เล็กจากตลาดกลาง เมื่อวานสูงสุด 15 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด 15 บาทต่อกิโลกรัม ราคาทรงตัว ราคาฟักทองคางคกเบอร์กลางจากตลาดกลาง เมื่อวานสูงสุด 20 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด 20 บาทต่อกิโลกรัม ราคาทรงตัว ราคาฟักทองคางคกเบอร์ใหญ่จากตลาดกลาง เมื่อวานสูงสุด 25 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด 25 บาทต่อกิโลกรัม ราคาทรงตัว ราคามะเขือเทศท้อเขียวจากตลาดกลาง เมื่อวานสูงสุด 25 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด 25 บาทต่อกิโลกรัม ราคาทรงตัว ราคามะเขือเทศท้อแดงจากตลาดกลางเมื่อวานสูงสุด 30 บาทต่อกิโลกรัมวันนี้สูงสุด 30 บาทต่อกิโลกรัมราคาทรงตัว ราคามะเขือเทศท้อแดงปนเขียวจากตลาดกลาง เมื่อวานสูงสุด 28 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด 28 บาทต่อกิโลกรัมราคาทรงตัว ราคามะเขือเทศราชินีจากตลาดกลาง เมื่อวานสูงสุด 110 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด 110 บาทต่อกิโลกรัมราคาทรงตัว ราคามะเขือเทศสีดาจากตลาดกลาง เมื่อวานสูงสุด 32 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด 32 บาทต่อกิโลกรัมราคาทรงตัว ราคามะเขือเทศเหนือจากตลาดกลาง เมื่อวานสูงสุด 80 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด 80 บาทต่อกิโลกรัมราคาทรงตัว ราคาหอมแดงไม่ตัดจุกจากตลาดกลาง เมื่อวานสูงสุด 80 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด 80 บาทต่อกิโลกรัมราคาทรงตัว ราคากระเทียมไทยเบอร์เล็กจากตลาดกลาง เมื่อวานสูงสุด 100 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด 100 บาทต่อกิโลกรัมราคาทรงตัว ราคากระเทียมไทยเบอร์กลางจากตลาดกลาง เมื่อวานสูงสุด 110 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด 110 บาทต่อกิโลกรัมราคาทรงตัว ราคากระเทียมไทยเบอร์ใหญ่จากตลาดกลาง เมื่อวานสูงสุด 120 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด 120 บาทต่อกิโลกรัมราคาทรงตัว ราคาแครอทไทยจากตลาดกลาง เมื่อวานสูงสุด 25 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด 25 บาทต่อกิโลกรัมราคาทรงตัว ราคาสายบัวลอกจากตลาดกลาง เมื่อวานสูงสุด 25 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด 25 บาทต่อกิโลกรัมราคาทรงตัว ราคาหอมหัวใหญ่ไทยจากตลาดกลาง เมื่อวานสูงสุด 40 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด 40 บาทต่อกิโลกรัมราคาทรงตัว ราคามะนาวเบอร์เล็กจากตลาดกลาง เมื่อวานสูงสุด 50 สตางค์ต่อลูก วันนี้สูงสุด 60 สตางค์ต่อลูก ราคาปรับขึ้น 10 สตางค์ต่อลูก ราคามะนาวเบอร์กลางจากตลาดกลาง เมื่อวานสูงสุด 90 สตางค์ต่อลูก วันนี้สูงสุด 90 สตางค์ต่อลูก ราคาทรงตัว ราคามะนาวเบอร์ใหญ่จากตลาดกลาง เมื่อวานสูงสุด 1 บาท 40 สตางค์ต่อลูก วันนี้สูงสุด 1 บาท 40 สตางค์ต่อลูก ราคาทรงตัว จบการรายงานสรุปราคาขายส่งผักจากตลาดกลางสินค้าเกษตร ขอขอบคุณข้อมูลมา ณ ที่นี้ด้วยนะครับ ท่านใดเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์โปรดช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับ พบกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ